มิตรภาพกับความรัก การเติบโตร่วมกันอย่างมีความสุข ในเส้นทางของชีวิต มนุษย์เราล้วนโหยหาการเชื่อมโยงกับผู้อื่น และสองรูปแบบความสัมพันธ์ที่ทรงพลังที่สุด ในการหล่อหลอมตัวตน และนำพาสู่ความสุขที่แท้จริงคือ มิตรภาพและความรัก บ่อยครั้งที่เรามองความสัมพันธ์เหล่านี้ เป็นเพียงการแบ่งปันความสุข สนุกสนาน หรือเป็นที่พึ่งพิงในยามทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว มิตรภาพและความรักที่ยั่งยืนนั้น มีแก่นแท้ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก นั่นคือการเติบโตร่วมกัน การเติบโตร่วมกันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันในทุกๆ ด้านอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คือการที่คนสองคน หรือกลุ่มคน ร่วมกันผลักดัน สนับสนุน และเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันได้พัฒนาไปสู่ศักยภาพสูงสุดของแต่ละบุคคล พร้อมทั้งเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านอุปสรรค ความท้าทาย และความแตกต่างไปด้วยกันอย่างมีความสุข บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสำคัญของการเติบโตร่วมกันในมิติของมิตรภาพและความรัก ชี้ให้เห็นว่าทำไมสิ่งนี้จึงเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ยั่งยืน และเติมเต็มจิตใจอย่างแท้จริง แก่นแท้ของการเติบโตร่วมกัน ทำไมมันถึงสำคัญ การเติบโตร่วมกันคือหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความสุขด้วยเหตุผลหลายประการ ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ทุกคนมีการเติบโต เรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากความสัมพันธ์ไม่สามารถปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกันได้ มันก็จะหยุดนิ่ง และอาจแตกหักในที่สุด การขยายขอบเขตความเข้าใจ เมื่อเราเติบโตไปพร้อมกับผู้อื่น เราจะเปิดรับมุมมองใหม่ๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน ซึ่งช่วยขยายขอบเขตความเข้าใจในชีวิต และโลกของเรามากขึ้น ความตื่นเต้นและความมีชีวิตชีวา การเติบโตและการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน ช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่น่าเบื่อ มีความตื่นเต้นและท้าทายอยู่เสมอ การเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมการเติบโต คือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด กล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้อบกพร่อง และพัฒนาตนเองไปข้างหน้า ความสุขที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ความสุขที่เกิดจากการเติบโตร่วมกัน ไม่ใช่แค่ความสุขฉาบฉวย แต่เป็นความสุขที่ลึกซึ้ง มาจากความรู้สึกเติมเต็ม ความภาคภูมิใจ และความผูกพันที่แน่นแฟ้น การเติบโตร่วมกันในมิตรภาพ ความสัมพันธ์ที่หล่อหลอมตัวตน คือพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเอง เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคนที่เข้าใจ และสนับสนุนเรา
การแก้ไขความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ ความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติในทุกความสัมพันธ์ คู่รักที่เติบโตจะมองความขัดแย้งเป็นโอกาสในการทำความเข้าใจกันมากขึ้น และหาทางออกร่วมกัน แทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือกล่าวโทษ การสนับสนุนเป้าหมายและความฝันของกันและกัน การเป็นทีม คู่รักที่เติบโตร่วมกัน จะมองว่าตัวเองเป็นทีมเดียวกัน ช่วยเหลือและสนับสนุนกันเพื่อให้แต่ละคนได้บรรลุเป้าหมายและความฝันของตัวเอง การเสียสละเล็กๆ น้อยๆ เพื่อกันและกัน บางครั้งการสนับสนุนอาจหมายถึงการเสียสละความสุขส่วนตัวเล็กน้อย เพื่อให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสเติบโต การเรียนรู้ที่จะปรับตัวและเปลี่ยนแปลง ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การแต่งงานหรือการอยู่ร่วมกันคือการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน สุขภาพ หรือบทบาทใหม่ๆ เช่น การมีลูก การไม่หยุดเรียนรู้เรื่องของกันและกันอยู่เสมอ แม้จะอยู่ด้วยกันมานาน ก็ยังคงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้สึก ความคิด และความต้องการของอีกฝ่ายอยู่เสมอ การสร้างวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกัน การวางแผนอนาคต คู่รักที่เติบโตร่วมกันจะมีการพูดคุยถึงอนาคตที่ต้องการร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว การเงิน หรือการใช้ชีวิตในบั้นปลาย การทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายนั้น การมีเป้าหมายร่วมกันเป็นแรงผลักดันให้ความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้า สัญญาณของการเติบโตร่วมกันอย่างมีความสุข มีการสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์ กล้าพูดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่อึดอัดใจ มีการสนับสนุนและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทั้งในความสำเร็จและล้มเหลว มีการยอมรับและเคารพในความแตกต่าง ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายให้เป็นเหมือนตัวเอง มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ร่วมกัน ไม่ว่าจะทักษะ งานอดิเรก หรือประสบการณ์ชีวิต มีการขอโทษและให้อภัย เมื่อเกิดความผิดพลาด ก็สามารถเรียนรู้และก้าวผ่านไปด้วยกันได้ มีการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกัน มีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่สอดคล้องกัน มีความรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง ไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องแกล้งทำ มีการฉลองความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน มองเห็นความสุขในทุกช่วงเวลา เมื่อมีปัญหาสามารถปรึกษาและแก้ไขร่วมกันได้ ไม่ทิ้งกันในยามยาก จะบ่มเพาะการเติบโตร่วมกันได้อย่างไร การเติบโตร่วมกันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ต้องอาศัยความตั้งใจและความพยายามจากทั้งสองฝ่าย เปิดใจและเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อโต้ตอบ แต่ฟังเพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกและความคิดของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง ตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยที่ลึกซึ้ง สื่อสารอย่างซื่อสัตย์และอ่อนโยน ใช้ฉันแทนคุณ เมื่อต้องการแสดงความรู้สึกหรือความต้องการ ให้พูดว่า ฉันรู้สึก แทนที่จะกล่าวโทษว่า คุณทำให้ฉันรู้สึก ใช้เวลาและสถานที่ที่เหมาะสม พูดคุยเรื่องจริงจังในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และปราศจากสิ่งรบกวน สนับสนุนความสนใจส่วนบุคคล ให้พื้นที่และกำลังใจให้อีกฝ่ายได้ทำในสิ่งที่รัก หรือเพอร์ซูความสนใจส่วนตัวแม้ว่าคุณจะไม่ได้สนใจในสิ่งเดียวกัน แสดงความชื่นชม ชื่นชมในความพยายามและความสำเร็จของอีกฝ่ายในทุกเรื่อง ใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน ทำกิจกรรมใหม่ๆ ลองหากิจกรรมใหม่ๆ ที่สามารถทำร่วมกันได้ เพื่อสร้างประสบการณ์และความทรงจำใหม่ๆ เรียนรู้ร่วมกัน อาจเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ อ่านหนังสือ หรือดูสารคดีร่วมกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ทบทวนเป้าหมายร่วมกัน จัดสรรเวลาเพื่อพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคน และเป้าหมายร่วมกันของความสัมพันธ์ ฝึกการให้อภัยและปล่อยวาง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนทำผิดพลาดได้ การให้อภัยช่วยให้เราก้าวผ่านความขัดแย้ง และเดินหน้าต่อไปได้ ปล่อยวางสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไม่จมอยู่กับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่สำคัญ เพื่อรักษาสันติสุขในความสัมพันธ์ เป็นแบบอย่างที่ดีในการเติบโต พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณพัฒนาตัวเอง คุณก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้อีกฝ่ายอยากเติบโตไปด้วย รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง เมื่อทำผิดพลาดจงยอมรับและแก้ไข บทสรุป ความสุขที่แท้จริงคือการเติบโตที่ไม่สิ้นสุด มิตรภาพและความรักที่ยั่งยืนและมีความสุข ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความรู้สึกดีๆ ในตอนเริ่มต้น แต่มันคือผลลัพธ์ที่คนสองคนหรือกลุ่มคน เลือกที่จะเติบโตร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ การเติบโตร่วมกันคือการยอมรับความแตกต่าง การสื่อสารอย่างเปิดใจ การสนับสนุนซึ่งกันและกัน และการเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความท้าทายไปด้วยกันอย่างมีความสุข มันคือการที่แต่ละฝ่ายได้เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และผลักดันให้อีกฝ่ายก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง เมื่อคุณลงทุนในการเติบโตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในมิตรภาพหรือความรัก คุณกำลังลงทุนในความสัมพันธ์ที่มั่นคง มีความหมาย และเติมเต็มชีวิตของคุณอย่างแท้จริง เพราะความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ทุกก้าวของการเดินทางที่ได้เติบโตไปพร้อมกัน